สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันสำหรับยูกิก็อย่างที่หลายๆคนเนี่ยนะคะก็ทราบกันดีแล้วก็รู้กันดีนะคะว่ายูกิเองเนี่ยนะคะเธอก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่แบบว่ามาอยู่กับทางค่ายไหทองคำนะคะแล้วก็ถือได้ว่าตอนนี้เราก็ได้เห็นยูกิกับอีกหนึ่งบทบาทส่วนใหญ่นะคะหลายๆคนเนี่ยก็จะติดภาพเธอกับการเป็นแบบว่านางเอกหมอลำนะคะติดภาพเธอเกี่ยวกับการแบบว่าเป็นนางเอกหมอลำนะคะใส่ชุดเพชรบนเวทีแต่ว่ายูกิเองเธอเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถที่แบบว่าหลากหลายมากๆหลังจากที่เธอเนี่ยนะคะมาอยู่กับทางค่ายไหทองคำเนี่ยนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะเธอเองเนี่ยนะคะก็ได้แบบว่ามาอยู่กับทางค่ายไหทองคำนะคะก็ได้เห็นเธออีกหนึ่งบทบาทก็คือครั้งนี้เนี่ยก็จะเห็นเธอเนี่ย entertain เก่งขึ้นนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าสนุกสนานบนเวทีทั้งร้องทั้งเต้นก็ถือได้ว่าเราก็ได้เห็นกันนะคะเราแฟนๆหลายๆคนก็ต่างบอกว่ามีการพูดถึงนะคะถือได้ว่าครั้งนี้เนี่ย แฟนๆหลายๆคนนะคะก็ต่างบอกว่ามีการพูดถึงนะคะว่ายูกิเนี่ยเธอเก่งแล้วก็พัฒนาขึ้นมากๆนะคะแล้วก็ตั้งแต่ที่เธอเนี่ยมาอยู่ไหทองคำเราก็ได้เห็นอีกหนึ่งบทบาทอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเธอนะคะเรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งเลยนะคะที่แบบว่าเก่งมากๆแล้วก็มากความสามารถจริงๆนะคะถือว่าเราก็ได้เห็นกันนะคะแฟนๆเองก็ต่างบอกว่ามีการพูดถึงนะคะแล้วเราก็ได้เห็นถึงความน่ารักของเธอเห็นถึงความสนุกสนานของเธอนะคะแล้วก็ยูกินะคะเธอก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าตอนนี้นะคะก็มีผลงานเนี่ยออกมาเรื่อยๆ แล้วก็สำหรับยูกินะคะอย่างล่าสุดเหมือนว่าเธอเองเนี่ยนะคะก็ได้มีการออกมาพูดถึงนะคะโดยในครั้งนี้นะคะสำหรับยูกิเพ็ญผกาเองเนี่ยนะคะเธอก็ได้มีการออกมาอัปเดตนะคะเหมือนว่าออกมาพูดถึงนะคะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะก็คือครบรอบสองปีเต็มนะคะที่เธอเนี่ยได้มาอยู่กับทางนายห้างประจักษ์ชัยแล้วก็ค่ายไหทองคำนะคะเธอเนี่ยนะคะก็ได้บอกนะคะว่าขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเอ็นดูแล้วก็ส่งเสริมเรื่องงานให้กับเธอเนี่ยตลอดมานะคะแล้วเธอก็ขอบคุณค่ายไหทองคำขอบคุณพ่อประจักษ์ชัยไหทองคำแม่แอนนาที่ให้โอกาสและดูแลลูกเป็นอย่างดีเสมอมาไปต่อยาวๆทุกๆปีค่ะประมาณนี้นะคะก็คือครั้งนี้ก็ได้มีการแบบว่าพูดถึงแล้วยูกิเองเนี่ยนะคะเธอก็ได้มีการอัปเดตนะคะเราก็ได้มีการบอกว่าพูดถึงออกมานั่นเองนะคะสำหรับในครั้งนี้นะคะก็ถือได้ว่าแฟนๆเนี่ยก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกินะคะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเลยนะคะแล้วก็ยูกิเองนะคะครั้งนี้เธอก็เรียกได้ว่าสองปีเต็มนะคะกับการอยู่กับค่ายไหทองคำเธอเนี่ยนะคะก็คือแบบทุ่มเทมากๆนะคะแล้วก็แบบว่ามีความมุ่งมั่นเราก็ได้เห็นเธอเนี่ยพัฒนานะคะในหลายๆด้านนะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองเก่งขึ้นในหลายๆด้านเราเนี่ยก็ได้เห็นกันแฟนๆนะคะก็ต่างบอกว่ามีการพูดถึงนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ดีเลยนะคะสำหรับยูกิในครั้งนี้นะคะก็ถือได้ว่า เราก็ได้เห็นนะคะแฟนๆก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงแล้วก็แบบสนับสนุนอัปเดตกันเนี่ยตลอดมาเลยนะคะ ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆแล้วก็เรื่องราวที่แบบว่าน่าประทับใจมากๆนะคะสำหรับยูกิในครั้งนี้นะคะแล้วเธอเองก็น่าจะมีผลงานใหม่ๆเพราะว่าตั้งแต่ที่เธอเนี่ยมาอยู่กับทางค่ายไหทองคำเนี่ยนะคะเราก็ได้เห็นทั้งผลงานเพลงนะคะได้เห็นทั้งหลายๆผลงานเลยนะคะแล้วก็หลายๆอย่างเลยนะคะสำหรับยูกิในครั้งนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยได้เห็นกันแฟนๆหลายๆคนนะคะก็ต่างบอกว่ามีการพูดถึงนะคะแล้วยูกิเองก็แบบว่ามีการอัปเดตตลอดเวลาครั้งนี้ก็ถือได้ว่าครบรอบสองปีของเธอกับทางค่ายไหทองคำนะคะเราก็ได้เห็นเธอเนี่ยเก่งขึ้นแล้วก็พัฒนาขึ้นเนี่ยตลอดเลยนะคะยังไงก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับเธอเนี่ยกันต่อไปและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์